เมื่อท่านทั้งสองมีความ
ค่าดองจักแสน หกพี่น้องค่าดองหก หกล้านเนาะกินข้าว กับหยังไอแม็กอิสา พ่อแม็ก <coughs> ได้จักดอกคืนนี้ <coughs> บ่ได้จักดอกนอนพี่น้องคืน เข้าเข้าในป่ามันมาแล้วนะครับ หืมลวกแล้วนะ
มันมันเย็นแหละ
ก็สดเลย
เสียมารยาท
ก็ย่างเอาไปตดนะ
อยู่หนทางคนเดียวบ่แม็กเราถิ่มเฮาเฮาก็เลยอยู่หนทางนี่ หนทางขนุน บ่แม็กเราถิ่มเฮาแล้วเนาะ เฮาก็เลยอยู่หนทางนี่ถิ่มเฮาไว้ในหนทางนี่แหละ เฮาก็อยู่หนทางนี่แหละบ่มีบ่มีไผถ่ายพอมาหับ โสดเด้อโสดตอนนี้โสดแล้ว โสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โสดเด้อโสดโสด โสดตอนนี้หาโสด โอ้ยห้ย อยู่ดีเนี่ยสิมาจับเขย่าเขย่ายังจะได้หา
เต้น